จำได้จำได้
โอเคโอเคโอเค
ทุกคนอย่าทำตัวเหมือนลืมทางกันหมดสิวะ
โห
เออเดี๋ยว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 
ทางแบบทางเหมือนจำง่ายมาก
สังเกตนะรุดเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีตัวอะไรข้างหน้านั่นแหละ
<laughs>
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูทำทางเดิน
จะมีความตายรออยู่ข้างหน้า
เออมันมีอยู่แล้วแหละความตายอะเดี๋ยวกัน
<laughs> ความตายอยู่ทุกที่
เออ
<laughs>
อย่าใช้ชีวิตประมาท
ครูคุยอยู่เนี่ย
อืม
เนี่ยตี
หนึ่ง
นี่ไงพี่
แม่งเลยรุด ตีมันรุด
เห็นแล้ว
เห็นแกงปลาหินอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยตัวข้างหลังไอ้รุด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไอ้เหมือนโลโก้เนี่ยโลโก้สิงห์อ่ะเบียร์สิงห์
สิงโต
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ไอ้เหี้ยเออว่ะทำไมกูนึกไม่ถึงวะ
ตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นไงไอ้ม้าน้ำไงบน
อ๋อไอ้มาน้ำมันนะ
สิงคโปร์ชั่น
สิงคโปร์ชั่น
เออว่ะทำไมกูนึกไม่ถึงวะ
แกเป็นสิงคอร์ปอเรชั่นไปแล้ววะ
ไปทางนั้นได้ไงวะ
เออ
สิงคอร์ปอเรชั่น
ไอ้เหี้ยแล้วปล่อยน้ำออกมาอีสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ปล่อยน้ำสิงปล่อยน้ำ
สิงปล่อยน้ำ เอียสิงคอร์ปอเรชั่น
น้ำดื่มสิงห์น้ำดื่มสิงห์
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เราดูสิ
ไอ้เขียวไอ้สัตว์
ไอสัตว์ยังขำไม่หายตายซะแล้ว
เอ้าคุณพี่เกียวมอง
เออ ไอ้เหี้ยสิงห์คอร์ป้อเรชั่นโจ๊กให้กูด้วย
โอ
ยี่เขียวเดินจะถึงกูอยู่แล้ว
เอามึงเจออีกแล้วเหรอ
เออเจออีกแล้วเนี่ยไม่ปล่อยน้ำออกมา
มึงกูบอกแล้วสิงทะลุบ้านได้นะมึง เออ
แป๊บนึง